ปัญหาคือขอบใบแห้งมันลาม วันเดียวแทบทั้งทุ่งเลยค่ะ
เศร้าใจอ่ะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งอ่ะ
ราคาข้าวก็ไม่ค่อยดี เจอเชื้อโรคอีก ชาวนาก็จะแย่แย่แย่แล้วก็แย่ไปใหญ่เลยค่ะ
อยากจะฉีดให้จบเลยทีเดียว ก็เลยไปเอาอัสลานกับเอนซิก้าครับมาบวกกันแล้วมาฉีดครับ จบทุกโรคในนาข้าวครับ
เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มันถึงไปไวมันมากับลม
ป้องกันไม่ทันมันจะระบาด3 วันนี่จะแดงทั้งทุ่งเลย
มันก็จะเข้ามาในช่วงที่แบบเข้าอายุเยอะๆตั้งแต่30วันขึ้นไปถ้าเข้างามมากถ้าใส่ยูเรียเยอะปัญหาที่เกิดขึ้นคือเฟือใบพอใบเยอะปุ๊บเชื้อโรคแมลงมองเห็นเฮ้ยสวยน่ากินว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใบมันจะแห้งเม็ดมันจะลีบรวงมันจะไม่มีเม็ดเต่ง
เมล็ดเสียหมดเลย จะไม่ได้ผลแหละ ถ้าผลผลิตรอบนี้จะไม่ได้แล้ว เห็นรวงข้าวดีแต่ไม่ได้ข้าว
ที่หนักสุด20ไร่ก็ได้ไม่ถึง10เกวียนคือค่อนข้างเสียหายเยอะ
ทางที่ดีก็ถอนต้นข้าวต้นนั้นไปให้เซลล์ดูแล้วเซลล์ก็จะใจออกมาให้เราว่าเอ้ยมันเป็นอะไรจะต้องใช้ยังไง
อัสลานกับเอซิก้ามารวมกันเนี่ย ก็จะได้ทั้งโรคพืชได้หมดเลยดีกว่า ได้ทั้งโรคใบแห้ง ขอบใบแห้ง เชื้อราแบคทีเรียเกิดในนาข้าว
ทางที่ดีเราต้องเน้นฉีดป้องกันไว้ก่อน
อันนี้ไม่ได้ใช้มันไม่มีอะไรเนี่ยมันบีบแบนหมดแล้วเนี่ย
อัสลาน2 ขวดครับ แล้วก็เอนซิก้า1 ขวดเท่ากับ10 ไร่ครับ พอฉีดไปแล้วมันจะหยุดครับ เชื้อโรคจะหยุดเลยครับข้าวเม็ดดีแล้วก็เชื้อแบคทีเรียก็หายแล้วก็ขอบใบแห้งนี่จะหายไปเลยนะ
อยากให้ลองใช้ อยากให้ทุกคนได้ใช้อ่ะ พี่ใช้แล้วพี่เห็นผล มันดี บาก้า อัสลาน เอนซิกา
จบทุกโรคในนาข้าว